มกราคมเดือนที่นานที่สุดครับ หลายคนจะรู้สึกว่าเดือนนี้ยาวนานเหลือเกินครับ เพราะนี่คือ January effect นักจิตวิทยาบอกไว้ว่าในเดือนมกราคมครับสมองของเราจะเจอ สี่ เรื่องพร้อมกันครับ อย่างแรกครับนั่นก็คือวันหยุดจบนะครับ แต่ว่าพลังยังไม่กลับมา เขาเรียกว่าเป็นอาการของ post holiday blue ครับ ก็คืออย่างแบบนึกถึงการหยุดอยู่สังสรรค์อยู่นะครับ อย่างที่ สอง คือตั้งความคาดหวังไว้สูงครับ ปีใหม่หลายคนจะทำนั่นทำนี่ให้สำเร็จภายในปีใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับ แต่ว่าพอทำไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าโอ้โห เวลาผ่านไปนานเหลือเกิน อย่างที่ สาม ครับ อันนี้น่าจะสำคัญเหมือนกันนะ นั่นก็คือเงินหมดครับ ค่าใช้จ่ายภาระตั้งแต่ปลายปีแล้วก็ค่าใช้จ่ายต้นปีครับทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าภาระทางความคิดเลยรู้สึกว่าโอ้โห ยาวนานเหลือเกินเงินหมดแล้ว และอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือยังไม่มีเหตุการณ์ให้รอครับเพราะมกราคมมันเพิ่งจะเริ่มต้นอ่ะแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้รอแล้ว ไม่มีอะไรให้สนุกสนานไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้อเดือนนี้ผ่านไปนานจัง เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเดือนนี้จะมีคนโพสต์ว่ามกรามี หกสิบ วันปะเนี่ย